สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเราก็กลับมาเล่นกันต่อกับเกม Gears of War 4นะครับโอเคเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะไปที่ห้องควบคุมนั่นแล้วก็สตาร์ทเครื่องนั่นเองเอาแล้วโอ้ยเครื่องขนทานหินเก่า โอเคต้องไปทางนู้นเลยนะโอเคปะปะปะเดี๋ยวไปทางด้านนั้นนะโอ้โหมีอาวุธกล่องกระสุนเพียบเลยตอนนี้ก็มีตอนนี้ก็เจอเครื่องเฟรบิเคเตอร์อยู่ข้างในนี้นะ เอาละเดี๋ยวเราสับคันโยกอันนี้ก่อนโอเคพอสับคันโยกแล้วเนี่ยไฟไฟติดนะแต่ว่าเครื่องยนต์ไม่ทำงานนั่นเองเดี๋ยวเราต้องไปสับสวิตที่เป็นถังน้ำมันสำรองนะตรงห้องควบคุมด้านล่างเดี๋ยวส่วนเคสเขาจะรออยู่ในห้องนะคอยสตาร์ทเครื่องให้นั่นเอง เอาแหละอือโอ้ตรงนี้มีกล่องกระสุนเค okay, เอาระเบิดมานั่นแหละเค okay, มีอะไรอีกปะโอ้ยขวาขวาเอ,อ่อย,อย,ยเลยแล้วกันขานละอ่อย มาเนี <ge ge ่ยค okay, okay, ุณเลื่อยเลยแล้วกันไอเด็กโขจูมึงเดี๋ยวตบเกียนแตกเลยทั้งนันโอเคสับคันโยกอ้าวโอเคมันรันโอเคเริ่มเดินเครื่องแล้วแล้วก็ไต่ลงไปเรื่อยๆนะ That's it. Now we go. You do remember we're going straight down into a giant hive of monsters, right? I admit, in my excitement, that I kind of forgot about that part. Speaking of monsters, we got a fabricator, right? I said we fortify the control deck. It's defensible. We can cover the breach points. Yeah, whatever. You had me at defensible. Okay. <laughs> อโอเคเดี๋ยวหาก่อนมีอยู่สองมืน่นสร้างฐนป้องรรรรกันใช่ไหมได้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 สร้างสร้างสร้างนี่เลยเอาป้องกันตรงนี้เลยนี่แะนี่แหละเลอยู เอาลวดน้ำตรงนี้ไปอ่ะเรียบร้อยอเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ตรงไม่ตรงอ่ะให้ตรงให้ตรงโอเคเรียบร้อยดเดี๋ยว นี่นาะยยิงแผ่นไม้เลยโอเคอเค้าวเฮ้ยเกิดอ,อะไรขึ้นเนี่ยโอเคทางด้านซ้ายครับมันกำลังมาแล้ว Ê hey, để của chú Má Ê để của chú Nè Ui เ่เลืเ่อยเลยแล้วกันเลื่อยเลยแล้วกันโอ้ด้านขวามามามา น,นี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวให้เครื่องป้องกันเครื่องไอ้เครื่อง,องโอ้ยเดี๋ยวเครื่องพวกนี้ช่วยยิงนะโอเคดีมากเดียวเรื่อยเรื่อยเรื่อย over sure that's not the last of them. Then let's lay down more fortifications. Make things as suboptimal for them as possible. Okay. Clean. It's not it's not it's not the old lost Don't Sanker, Don't Kampoon. Oh, really? Because I'd rather die in a fire. Me, you wouldn't the way things are going. You might just get your wish. Ah, me, Sanker. Hehehe. Like, aww. หกพันเอาตัวนี้ไปแล้วก็สร้างอา <c oughs> ลวดน้ำป้องกันกูระดับการป้องกันนี่สุดยอดมากเลย เรียบร้อยการป้องกันครับโอเคหมดแล้วแหละแบบป้อนอาวุธก็มีพวกลองช็อตมาร์คซ่านะแล้วก็มีดรอปช็อตบัสคิวอ๋อระเบิดปืนนะแต่ตอนนี้เราไม่มีพาวเวร์แล้ไป มาโหโดนก็มาด้วยโอ้โหเพ็เพ่ Ma Kes, ồ, tớp cà chui liền. Oi, Kes, đi wa, à lẽ, thoi, ตอนนี้ยังไม่อยู่แล้วโอ้ยมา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 ,มานี่ดู้ระดับการป้องก,กันนะครับสุดยอด อุอ้ยเฮ้ยมันระเบิดด้วยว่ะมาเนี่ยถล่มนี่แหละ

เดี๋ยวให้มันตรงนี้อยู่ตรงนี้แล้วกันเราสร้างรวดหนามเพิ่มครับโอ้ยเอาเฮ้ยเดี๋ยวเดีย๋ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จอยู่ๆเครื่องก็หยุดทำงานนะมันน่าจะเกิดโอ้หีทขึ้นนั่นเอง มีสวามไอเด็กหัวจูมาอีกแล้วโอ้ยโอ้มามามา

Toi thối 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 mà ôi, cả súng toi toi để để toi súng toi súng มาโอ้ยพุ่มาแล้วโอ้มีโดนโอ้โนโดนโดน,โดน

Uhm มามามา,มาไม่มีอะไรต้านทานได้หรอกโอ้โหโอเคเดี๋ยว ในการที่จะทำให้เครื่องกลับมาทำงานได้นะจะต้องเปิดระบบทำความเย็นนะเดี๋ยวเราจะต้องไปที่ห้องเครื่องนั้นนั่นเองทางไหนวะคิ <c oughs> เดี๋ยวหากระสุนก่อนเก็บกระสุนก่อนกระสุนกระสุนเนาะกระสุนกระสุนหา <c oughs> เดี๋ยวเด,ดอ,อ้กระสุนอ,อีกกระสุนกระสุนอ๋อเอนจิ้นลูบอยู่นี่นะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดีถ้าเกิดว่าเราเปิดในเครื่องหรออย่าล้มอยู่ๆมันก็โผล่มาอย่างนี้ทำไงวะโอเคเดี๋ยวเราย้ยายย้ายอุปกรณ์อ,ออกไปก่อนอ่าย้าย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 ยาย้ยายถ่ายเทก่อนนะไปอยู่ทางนั้นเดีย๋ยวอาจจะต้องใช้เวลาในการติดตั้งสักแป๊บหนึ่งนะ โอเค now we're gonna have to activate the cooling system. so guessing the big wheels on the walls how we do that? i see all those mechanical engineering classes paid off. โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเพื่อนใจเย็นใจเย็นขอติดตั้งก่อนเพราะว่ามันค่อนข้างต้องรอบข้อไว้ก่อนนะอือ เดี๋ยวเราหมุนหมุนวาวนะครับรโอเคตอนนี้เครื่องยนต์ก็ทำงานกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งนะ uh oh. พอดีเจออะไรกันโอ้ยพรอวเซอร์นี่ไงไม่มีม่มีไม่ไม่โดนเป็นไงล่ะ โอ้ย,อย,อยนี่แน่พอเซอร์ตายตายทันทีเห็นไหมอเอาเกิดอะไรขึ้นอีกอะเอ้ยเอ้ยเอ้าอุ้ย ตายหาโอ้ยเครื่องยนต์เอ้ยโอ้ยโ้ยโอเคตอนนี้เหมือนเรากำลังจะตกแล้วนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่โอเคเดี๋ยวเราต้องรีบวิ่งวิ่งวิ่งไปกดปุ่มเบรคฉุกเฉินอีกฝ้าของแท่นนะ

เอ้ยลวงจะลวงไหมเนี่ยโอ้ยโอ้ยอเอาละโอ้ยเรียบร้อย โอ้ยโอ้ยโอ้โถลงจอดได้น uh, okay, ิ่มนวลมากเกือบตายแล้วอะโอเคครับก็ขอจบคลิปว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ